โรมัน กอนซาเลซ เผยเส้นทางของเขาต่อจากนี้ จบลงไปแล้วสำหรับไฟท์โรมัน กอนซาเลซกับทางฮูลิโอ ซีซ่า มาร์ติเนซ แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกัน ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของโรมัน กอนซาเลซอย่างขาดลอย หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ได้เข็มขัดเส้นนี้ไปครอง โดยโรมัน กอนซาเลซยังให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางของเขาต่อไปว่า ผมยังคาใจกับการแพ้น็อกให้กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น หรือแพ้ทางฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาแบบค้านสายตาเมื่อปีก่อน ทุกๆคนต่างเห็นเหมือนกันว่าไฟกับเอสตาดาล่าสุดนั้น ผมคือผู้ชนะ และผมเองก็ยอมรับอยู่เพียงคนเดียว ที่เอาชนะผมได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น นักชกชาวไทยเท่านั้น จริงๆแล้ว ผมก็อยากที่จะสางความในใจเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทีมอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้โรมัน กอนซาเลซ เป็นนักชกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท และเขาก็พร้อมที่จะชกกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเอสตาดา ศรีสะเกษ เจสซี่ โรดริเกซ และทางโรมัน กอนซาเลซเองก็ได้เปิดเผยว่า เขาต้องการขึ้นชกกับใครในไฟต์ต่อไป ผมพร้อมที่จะชกกับใครก็ได้ แต่คนที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ก็คือคุณฮอนดะ นายใหญ่ของไทเก้นโปรโมชั่นคนเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นโรมัน กอนซาเลซก็กล่าวปิดท้ายว่า วันนี้ผมมีความสุขมาก ผมก็ขอขอบคุณครอบครัวของผม และแฟนมวยชาวนิการากัวทุกคน ที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด และขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆคน โรมัน กอนซาเลซกล่าวทิ้งท้ายในการให้สัมภาษณ์หลังการชกนั่นเอง